ภาพเพลง น้องดังหันไปดิครับเขาอยากให้น้องดังหันครับ
มันถามกูนี่
ให้น้องดังหันครับ
ทั้งตัวเหรอเนี่ย ให้น้องดังทำท่าเพลง
น้อง เธอ
เธอไมโอน้อง
โอน้องแล้ว
แล้วหันไปเสกพี่จุงให้เป็น
อะไรดี
เป็นอะไรดีน้องดัง
อ่ะ จากมุม
อ๋อไอ้
อยู่ตรงไหน
ไอ้ไอ้กางเกงกางเกงเอ้ย
ตัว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 เออ
เอ้ย ลืม
พี่จีอยู่นี่
นู้นปะ ฝั่งนู้นนะ โอเค เดี๋ยวหันเฉพาะนะคะ หันไปเฉพาะด้านนี้นะคะ โอเค
ยังไงนะครับ
ทางนี้นะ
ไม่ได้ไม่ได้แต่ละแต่ละคือเราเขาจะ ดี เอ็ม ส่วนตัวกันแป๊บหนึ่งเยอะมากเลยวันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวหันไปด้านนี้ครับนะคะ เป็นภาพเฉพาะนะคะ เป็นภาพเฉพาะอยู่ด้วยกันข้างๆเลยลูกนะคะ น้องจุงน้องดังอยู่ข้างๆเลย โอเค ให้น้องดังทำทำท่าเพลง เธอมาเธอไมโอน้องแล้วหันไปเสกพี่จุงให้เป็นอะไรดี เออ เสกให้เป็นอะไรดีก่อนอย่างแรก เสกให้เป็นอะไรดี มีเพลงไหมอ่ะขออนุญาตเพลงดีกว่า มีเพลงมีเพลง
ลองนะลองนะลองนะหนึ่งสองสาม
พร้อมกัน
อยากเป็นเธอไหมวันนี้จะเสกให้พี่
พอพอแล้วพอ
อยากอยู่บ้านไหม
พอพอ พอพอ
อะไรอะไรดังนะ
กำลังดีกำลังดีกำลังดี
เอาดีกำลังดี
น่ารักกำลังดี
น่ารัก
แม่ก็เพลินแหละ
ภาพภาพตอนแรกแน่นมาก
นะ
ไปเอาหลังหน่อย
เออ น่ารัก
เอ้ยจำไม่ได้
นะคะเอาไปต่อนิดนึงจากมุมไหน โอเค เป็นภาพ exclusive พิเศษนะคะสำหรับช่วง ดี เอ็ม เหล่าแฟนคลับค่ะหนึ่งสองสามแชร์
คือเขาได้ภาพนิ่งดีๆไง ทางเนี้ยมันไม่มีภาพนิ่งเพราะมันขยับอยู่
หนึ่งสองสามแชร์น่ารักมากๆขอบพระคุณค่ะนะคะขอบพระคุณค่ะ
แถมกูบ้างได้ไหมอ่ะ
นะคะต่อนิดนึงค่ะนะคะจากมุมมุมขวามือด้านล่างเวทีด้านไหนคะ
แรงมาก
แบบอบอุ่นดังกอดจุง
ฟิล ฟิลดังกอดจุงด้วย
ดังกอดจุงอ้าวดังกอดจุงเอาเลย
ชิว
มุมนี้มุมเดียวค่ะเอาหนึ่ง
ชิว
หนึ่งสองรีบแชร์เลยหนึ่งสองสามแชร์ โอ้น่ารักมากขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะโอเค ประมาณนี้ รีบถ่ายเลยรีบถ่ายเลยน่ารักมากๆเลยค่ะโอ๊ย ได้ไหมน่ารักจังเลยอ่ะไปต่อนิดนึงนะคะ บอกว่าให้ทำท่าหัวใจด้วยกันขอท่าและท่าที่คิดว่าหล่อที่สุดคนละหนึ่งท่า มามีรักหนูมากๆนะคะก็คือทำท่าหัวใจแล้วกัน
ขอบคุณหมามีมากเลยครับ
ทำท่าหัวใจ
คุณหมามีมากๆนะครับ
โอเคเดี๋ยว
ตัวนี้ top form มาก
อ่ะเดี๋ยวทำท่าหัวใจให้หน่อยถ่ายภาพด้านบนหนึ่งสองสามทำท่าหัวใจครับโอเคหัวใจโอเคหนึ่งสองสาม
ทำหน้าหัวใจนะ ต้องพูดว่าอะไรนะต้องพูดว่าอะไรนะ
เราไม่เราไม่ให้พูดเราให้ถ่ายรูปอย่างเดียว ให้พูดเหรอ จุงบอกรักน้องดังเหมือนกันครับอย่างเงี้ยอ๋อเขาบอกมาเฉยๆนะคะ
อันนี้บทนะบทนะบท
เป็นบทเป็นข้อความ
บทบทบท
อ่ะ
อ่ะ
จุง
ครับ ครับ
จุงบอก
เป็นดาวเหนือเป็นดาวเหนืออ่าเป็นดาวเหนือไป
จุงบอก
ลอง
รักน้องหรือให้พี่จิ๊บอ่าน
จะเปลี่ยนภาพขึ้นให้เป็นพี่จุงเหรอ
เออ
พี่จุงครับ
ครับ รักนะครับ
เออ
น้องดังครับ ครับ รักน้องดังเหมือนกันครับ
โอ้ โอเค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 นะคะเดี๋ยว
หมามี top form มาก
ขอพอมาเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งคือ
พอใจหรือยัง
พอแล้ว
พอใจหรือเปล่า
เดี๋ยว ทุกคนเดี๋ยวให้น้องเบรกแป๊บหนึ่งด้วยนะคะดื่มน้ำนะคะเตรียมถ่ายภาพนะคะกับแขก วี ไอ พี นิดนึงนะเดี๋ยวน้องทานน้ำก่อนครับเดี๋ยวน้องทั้งสองท่าน โอเค โอเค
จุงถามพอใจหรือยัง
ขออนุญาตค่ะมีแหวนด้วย แหวนสวม แหวนสวมไปอีก เอา เอา หนึ่ง สองสามแชร์ค่ะโอ้ เป็นภาพแบบ เป็นภาพแบบ บังคับมากนะคะอ่ะขออนุญาตค่ะ ชอบจังเลยอ่ะนะคะน่ารักจังเลย
ความคิด
หนึ่ง สองสามแชร์ค่ะ นะคะ action สุดท้ายค่ะ action สุดท้ายค่ะ
อยากเป็นให้ไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว หนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจ เธอท่องคาถาว่ารักพี่รักพี่รักพี่หมดใจพอเสกให้รักได้ปะ อยากเป็นให้ไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว หนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจ เธอท่องคาถาว่ารักพี่รักพี่รักพี่หมดใจพอเสกให้รักได้ปะ Ooh, ooh.
อากิโอ คอนฟันโดนโมนโม love you love you.
เธอท่องคาถาว่ารักพี่รักพี่รักพี่หมดใจพอเสกให้รักได้ปะ